สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .3 พบกับห้องเรียนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมกับครูหยกนะคะ หลังจากที่เมื่อวานเราได้เรียนกันไปแล้วในเรื่องของสินค้าและบริการที่รัฐเป็นผู้จัดหาและให้บริการแก่ประชาชนนั้นมีอะไรกันบ้าง เอ๊ะเมื่อวานได้ยินอยู่นะว่าเขาบอกว่าสินค้าและบริการเหล่านั้นที่รัฐจัดหามาให้เนี่ยได้มาจากภาษี และภาษีคืออะไร อยากรู้กันไหมล่ะคะ ถ้าอยากรู้แล้วตามไปดูกันเลยค่ะ
ภาษี สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับน้องๆ ทราบไหมครับ ว่าสถานที่ต่างๆที่รัฐบาลได้สร้างขึ้น เพื่อเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกสบายให้กับประชาชน น้องๆรู้ไหมครับ ว่ามันมีอะไรกันบ้าง และสิ่งเหล่านี้ล้วนมาจากภาษีประชาชนอีกด้วยนะครับ เอ๊ะ คำว่าภาษีมันคืออะไรนะ แล้วมันเกี่ยวข้องกับสถานที่ต่างๆที่เราได้ใช้ประโยชน์กันอย่างไรบ้าง วันนี้พี่มีคำตอบครับ เราไปติดตามกันเลย
ร่วมด้วยช่วยคิด
ก่อนอื่นขอถามน้องๆก่อนนะครับว่าน้องๆทราบไหมครับว่าสถานที่ต่อไปนี้สถานที่ใดเป็นสถานที่ที่รัฐบาลสร้างขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกสบายให้กับประชาชนบ้าง ห้างสรรพสินค้า สวนสนุก ถนน โรงเรียน เอาล่ะครับ เมื่อน้องๆตอบคำถามกันครบแล้ว อาจจะตอบถูกบ้าง ผิดบ้างไม่เป็นไรนะครับ เราไปดูคำตอบจากการทบทวนเรื่องสินค้าและบริการที่รัฐจัดหาให้กันครับ จะได้เป็นการทบทวนและช่วยให้น้องๆเข้าใจได้มากยิ่งขึ้น ที่สำคัญจะเป็นความรู้จากคำถามที่ได้ถามน้องๆอีกด้วยนะครับ
ทั้งโรงพยาบาล หมอ ตำรวจจราจร รถไฟ ไฟฟ้า และน้ำประปา ทั้งหมดเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำเนินชีวิตทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลจัดหาเพื่อให้บริการกับประชาชนในการอำนวยความสะดวก และเพื่อคุณภาพในการดำเนินชีวิตที่ดีของประชาชนด้วยค่ะ ฉะนั้นจึงเป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะช่วยกันดูแลสิ่งเหล่านี้นะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ที่รัฐบาลนำมาสร้างให้กับเรา ก็มาจากเงินภาษีของเรานั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรนั้นมาติดตามกันต่อเลยค่ะ
ช่วงเช้าวันหยุด พ่อและพลอยไปวิ่งออกกำลังกายกันที่สวนสาธารณะ
คุณพ่อคะเช้านี้อากาศดีจังเลยค่ะ หนูรู้สึกสดชื่นจังเลย
ใช่ลูก ก็เพราะว่าวันนี้อากาศดี พ่อเลยชวนพลอยออกมาออกกำลังกายยังไงจ๊ะ
คุณพ่อคะสวนสาธารณะนี้ใครเป็นคนสร้างขึ้นมาเหรอคะ
สวนสาธารณะเนี่ยเป็นของส่วนรวมนะลูกนะ ทุกคนสามารถมาใช้บริการได้ แล้วเงินที่นำมาสร้างก็เป็นเงินภาษีของเรานี่เองแหละ อะน้องๆอยากรู้ใช่ไหมล่ะครับ ว่าภาษีคืออะไร ภาษีก็คือเงินที่รัฐเรียกเก็บจากบุคคลที่มีรายได้ตามเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด เพื่อนำไปใช้พัฒนาประเทศในด้านต่างๆ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในประเทศให้ดีขึ้นนั่นเองครับ
ภาษีล่ะคะ แล้วภาษีคืออะไรคะ
พ่อจะอธิบายให้ฟังนะ ภาษีก็คือ เงินที่รัฐเรียกเก็บจากคนที่มีรายได้ตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในกฎหมาย หรือนิติบุคคล เพื่อให้เข้าใจง่ายก็คือคนที่มีอาชีพนั่นเองนะ ที่รัฐบาลเรียกเก็บเงินในส่วนนี้ก็เพื่อนำไปใช้พัฒนาประเทศในด้านต่างๆ และที่สำคัญพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนให้ดีขึ้นจ้า
เอ๊ะแล้วพลอยต้องเสียภาษีไหมคะ
พลอยยังไม่มีรายได้ไม่ได้ประกอบอาชีพ เป็นแค่นักเรียนก็ยังไม่ต้องเสียภาษีจ้า
แล้วเงินภาษีนำไปทำอะไรบ้างล่ะคะ
เงินภาษีที่เราจ่ายไป รัฐบาลจะนำมาสร้างสะพาน สร้างถนน สร้างโรงเรียน โรงพยาบาล ระบบไฟฟ้า สวนสาธารณะที่เรานั่งเล่นอยู่นี่ก็สร้างมาจากเงินภาษีนะ ยังมีอีกมากมายเลยนะ ที่สร้างมาจากเงินภาษีของประชาชนน่ะ ไว้ถ้าที่ไหนที่สร้างมาจากเงินภาษีบ้าง พ่อจะชี้ให้ดูตอนเราเดินกลับบ้านกันนะ
ดีค่ะคุณพ่อและพลอยจะไปเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนๆที่โรงเรียนฟังด้วยนะคะ
จ้า
เงินภาษีที่รัฐบาลเก็บได้นะคะ จะถูกนำไปใช้ประโยชน์ในหลาย ๆ ด้าน เช่นใช้พัฒนาประเทศในด้านต่างๆ ใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้มีความสะดวกสบาย โดยการนำไปสร้างสะพาน สร้างถนน สร้างโรงเรียน สร้างโรงพยาบาล สร้างระบบไฟฟ้ารวมทั้งนำไปสร้างสาธารณูปโภคต่างๆ อย่างที่ชุมชนของเรามีใช้กันนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้เงินภาษียังนำไปให้บริการดูแลความปลอดภัย นำไปช่วยในเรื่องของการศึกษา และการรักษาพยาบาลค่ะ สิ่งเหล่านี้ทำให้น้องๆสะดวกสบายมากขึ้น มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกันด้วยค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
ให้น้องๆพิจารณาข้อความต่อไปนี้ว่า ข้อความใดกล่าวถูกต้องและข้อใดกล่าวผิด ข้อ 1 ภาษี หมายถึงเงินที่รัฐบาลให้กับประชาชน ข้อ 2 คนไทยทุกคนจะต้องเสียภาษี ข้อ 3 ถนน ไฟฟ้า น้ำประปา สร้างมาจากเงินภาษีประชาชน ข้อ 4 ผู้ที่ทำงานมีรายได้ตามเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดจะต้องเสียภาษี ข้อ 5 รัฐบาลนำเงินภาษีมาพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้า
เรามาตรวจสอบคำตอบกันนะคะ ข้อความที่กล่าวถูกต้องคือข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 3 ถนนไฟฟ้า น้ำประปา สร้างมาจากเงินภาษีประชาชน ข้อ 4 ผู้ที่ทำงานมีรายได้ตามเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดจะต้องเสียภาษี ข้อ 5 รัฐบาลนำเงินภาษีมาพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้า ข้อความที่กล่าวไม่ถูกต้องคือข้อ 1 และข้อ 2 ข้อ 1 ภาษีหมายถึงเงินที่รัฐบาลให้กับประชาชน ไม่ถูกต้อง เนื่องจากภาษีหมายถึงเงินที่เรียกเก็บจากผู้ที่มีรายได้ตามเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดค่ะ ข้อ 2 คนไทยทุกคนจะต้องเสียภาษี ไม่ถูกต้อง เนื่องจากผู้ที่จะต้องเสียภาษี คือคนที่มีรายได้ตามเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด
ค่ะ และหลังจากที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วว่าภาษีหมายถึงเงินที่รัฐเรียกเก็บจากบุคคลที่มีรายได้ตามเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด เพื่อนำเงินเหล่านั้นเนี่ยไปใช้ในการพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในประเทศเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นสำหรับวันนี้คุณครูหยกไม่ได้ให้การบ้านนักเรียนไว้นะคะ แต่อยากจะฝากอีกนิดนึงก็คือให้นักเรียนลองไปอ่านดูซิว่าภาษีแบ่งออกเป็นกี่ประเภท แล้วเดี๋ยวคาบหน้าเรามาทำความเข้าใจกันค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอลานักเรียนไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ